เอามือแล้วมาแตะที่หัวแล้วมาแตะที่ตัวแล้วมาแตะที่ตัวทุกส่วนมันก็สัมพันธ์กันหมด นงเน่งนงเน่งนงแกะอันนี้คือตัวตะลุงเพื่อนๆตื้อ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  กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มาฟังผมร้องกันสักหน่อย ถึงเสียงจะไม่อร่อย อ่านะผมอ้าวสวัสดีทักทายกันนะครับผมเป็นประจำทุกค่ำคืนนะครับผมกับช่องอ้ายโจ๊กนะฮะอ้าวยินดีต้อนรับเลยนะครับผมเข้ามาแล้วจะไม่ลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด
อายจุ
subscribe กดกระดิ่งกด power กดปิดกด restart เครื่องใหม่ได้เลยนะครับผม อ้าวนะครับผม <laughs> จะไปยากจะอั้นนะครับไหนๆก็มาแล้วรวมตัวกันดูเห็นสักกำหนึ่งนะครับผม
<laughs> แม่นค่ะ
ห้าวินาทีสิบวินาทีก็ช่วยๆกันไปนะครับอ่าเพราะช่องเรามันเป็นช่องน้องใหม่นะครับมันอู้บอกให้เป็นนะพี่แอนนะนะค้รับผม
ค่ะ ค่ะ แม่นค่ะเออ แม่นค่ะ โอ ยสั่นอย่าง
อ่านะครับ
เอ่อลูกกวางน้อยที่ไหนอ่า
ครับผมยินดีต้อนรับเลยนะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับผมกดไลค์กันกันนะครับจะเป็นพระคุณยิ่งนะครับผมอ่า
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณไว้ล่วงหน้าเลย
ครับผมอ่าช่องเราก็ขึ้นชื่อครับพี่แอนครับ
ค่ะว่า
ชื่อเสีย
ชื่อเสียง
ชื่อเสีย อาทักทายนะครับผมสวัสดีนะครับอุ้ยยายเทืองมาเห็นแล้วนะครับสวัสดีครับยายเทืองนะครับผมอ่าวันนี้ต้องขออนุญาตนะครับผมใส่หมวกของยายเทืองนะครับมันเป็นฮ้องว่าเฮอ
อุ้ย ขอโทษ เมนเฮอของไม่
ครับผมมันเฮอนะครับผมได้ของใหม่มันต้องเฮอนะครับผม
เหมือนละออนได้ของถูกใจเล่นวันค่ำเลยนะคะบัตตันได้ถักเปียสกกรรมคายเทืองค่ะมัดไปก่อนนะคะมัดไปก่อนเพราะว่าเพิ่งเข้าบ้านมา
อ่า ครับ อ่านะครับ ครับ อ่า นะครับผม ครับผมวันนี้เราเกาะนะครับผมอย่างที่เราว่านะครับผมอ่าอาหารไข่ทำกับไปสูตรไข่สูตรมันเนาะแต่สูตรเราก็จะทำแบบนี้อ่า
จ้ะ ใช่ยายยายยายสูตรยายไม่ใช่ ไม่ใช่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 
นะผมก็กราบสวัสดีทักทายยายเทืองนะครับนะนะครับผมสำหรับค่ำคืนนี้นะครับผมที่เข้ามาแวะเวียนมาหานะครับแน่นอนเลยครับผมเมนูในวันนี้นะครับก็จะเป็นเมนูก็ว่าเมนูบ้านๆนะครับผมจะ
ค่ะอ่า ค่ะ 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 เมนูกล้วยกล้วย
ครับผมอ่านะครับ
เมนูกล้วยกล้วย
เพราะว่านะครับปีนี้มานั่งไต่ตอง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มานั่งคิดแล้วว่ามีลืมเนี่ยนะครับผมในปีนี้นะครับลืมพืชปอนเปื้อนนะครับ
อ่ะ ลืมอย่างพี่โจ๊ก นึกว่าลืมหายใจ
<laughs> นะครับสำหรับปี
เออ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับอยากให้ทุกคนนี่ทำอะไรอย่างที่มันกลวยกลวย
ค่ะ ง่ายง่ายเหมือนกล้วยสำเร็จลุล่วงง่ายๆเหมือนเราปอกกล้วยอ่า
ง่ายๆนะผม ครับ ครับผม ครับผมแล้วก็เมนูในค่ำคืนนี้เป็นเมนูเรียกน้ำย่อย นะผม
ย่อยหลายหลายบ่อยมากเลยบ้านเราเนี่ยนะ
ครับ อ่ะเมนูค่ำคืนนี้นะฮะหลังจากสองทุ่มจะเป็นเมนูสุขภาพ
สุขภาพดี
สุขภาพดีนะเป็นสีแก่ตัวสุขภาพชั่วตัวจะเป็นสีนะครับผม
อ๋อ จ้ะสีอะไร
สีดำสีแดงสีเขียวตามเบ้าตาของเรานี่นะครับอ่ะนะครับผมวันนี้นะครับเรามีน้องกล้วยนะครับเป็นผลิตภัณฑ์หลักจากชุมชนนะผม
<laughs> เออ ค่ะ อืม
อ่าอันนี้มาจากจังหวัดกำแพงเพชร
โอ้โห
นะครับผมอ่า นะครับกำแพงเพชรไม่ได้มีเฉพาะกล้วยไข่ไม่ได้มีเฉพาะกายศาสตร์
จ้ะ จ้ะ
แต่ก็มีกล้วยไต้เหมือนกันนะ
กล้วยอ่อง
กล้วยอ่องนะฮะเปิ้ลฮ้องกล้วยอ่องบ้านโจกฮ้องกล้วยไต้นะครับอ่าบ้านพี่แอนฮ้องกล้วยอย่าง
<laughs> อ่า ก็กล้วยอ่อง
กล้วยอ่องนะครับอ่ากำไทยกำ
เออ
international ของคนไทยฮ้องว่ากล้วยน้ำว้า
จ้ะ เออ
นะ
ว่าเออไม่ใช่
นะครับกล้วยน้ำว้านะฮะแล้วก็มีนะฮะงาขาวงาดำนะครับผมนี่นะครับผม
เออ มารขาวมารดำ
มารขาวมารดำนี่ทำการคั่วเรียบร้อยแล้วนะครับสู่ไปคั่วกันตอนไหนแต่กี้นี่ครับงานมีหลังนี้นะครับ
เออ ค่ะ เออ ค่ะ
จะมาคั่วให้เพื่อนๆหันได้จะเป็นอะไรอย่างที่มันจะให้มาดูอย่างหมกงาคั่ว
คู่ก็เป็นเออ
แม่นนะฮะวันนี้เราจะมาทำของกินนะฮะก่อนนอนนะครับผมนะเปิ้ลก็น้องหลอนก่อนนอนยามค่ำคืนพิศวงนะอันนี้ก็เหมือนกันครับกินก่อนค่ำคืนพิศวงนะครับผม
จ้ะ จ้ะ ค่ะไม่นอนมาหลับ <laughs>
ครับถูกต้องนะครับผมวันนี้เราจะมาทำกล้วย ปิ้งนะฮะกล้วยปิ้งสูตรสูตรของเราเองนะฮะไม่ได้ก๊อปปี้ใคร
อ่า ค่ะใครจะทำยังไงก็แล้วแต่นะคะไอ้โจ๊กคันแบบนี้มันใจเรื่องมัน
เพราะเรา ครับ อ่านะอันนี้มันเป็นแบบกล้วยปิ้งแบบเพราะว่า
เออ
modern rock modern rock modern สมัยใหม่
เอา Modern Rock เออ
นะนะครับผม แบบสมัยใหม่นะถ้าสมัยยุคสมัยโจ๊กเราว่า
จ้ะ
alternative
เอาเธอไปถีบ
ถูกต้อง <laughs> นะครับอ่าสวัสดีทักทายคุณยงนะฮะอ่านะครับ
<laughs> อ่าสวัสดีค่ะ
ว้าวนี่นะครับเอาก่อนมาเคาะขวดก่อน
เจียนก่อนสามเจียน
อ่าเจียนฟึบฟึบฟึบ
ก็เพาะ
ฮ่ามาเดี๋ยวพอก่อนนะครับผมอ่านะฮะเราจะมาทำกล้วยหนีบนะฮะเพื่อนอ่ากล้วยหนีบหรือว่ากล้วยปิ้งแบบหนีบนะครับนั่นเองนะ
เออ <laughs> จ้ะอ่า อืม นะฮะ
อุปกรณ์มีกระทะแบนๆแบบนี้อ่า
จ้ะ
นะฮะแล้วก็มีกล้วยกล้วยกล้วยนะฮะอ่า South banana นะครับอ่าแล้วก็ซาเซมิน
อ่าฮะ
black and white อ่าผมอ่านะครับสนิทอูดภาษาอังกฤษนะครับ
yeah อ่า อ่าได้แต่เอียะ <laughs>
ถูกต้องนะนะฮะเราไปทำการเพราะว่าปูยี่ปูยำน้องก่อนนะครับเราจะเอากล้วยนะฮะกล้วยกล้วยแบบนี้นะฮะอ่าขอบคุณไอ้เค้กนะครับไอ้เค้กนะครับผมที่เอากล้วยมาฮือนะครับ
อือฮึ ไม่ได้เจอตัวอะไรใช่ไหม
ไม่ได้เจอครับผมไม่ได้เจอตัวยาวๆไม่มีนะฮะ
เออ ไม่มีนะคะ
อ่ะอันดับแรกนะฮะเราเอากล้วยเรานี่มาทำการหนีบนะครับขี้ค้านเป็นอนามัย
อืม
บอกตรงๆว่าเราไม่ใช่คนอนามัยถุงที่มาเอาดีกว่านะครับนะเราก็ใช้มีดที่มันเป็นมีดแบบนี้นะฮะแบบนี้นะครับผมกดเข้าไปนะฮะเพื่อนเพื่อมันแบนๆบอกก่อนว่าเป็นคนอนามัยนะครับผมถ้าเป็นคนอนามัยนี่จะต้องมีอสม
จ้ะ อืม อ่าฮะ อืม เป็นคนอนามัยมันได้บะมี ชุดกาวเปิ่นเออ
น่านะฮะอ่านี่ครับผมพอมันบี้บี้แบนแบนแบบนี้แล้วนะครับพักไว้ก่อนในใจนะทดไว้ก่อนนะครับผม
ค่ะ อื
ต่อไปเขาก็บี้บี้แบนแบนน้องนะครับผมคือแปะแคมแรมนี่นะครับ
ม ทุกอัน
ครับผมอ่ะขออนุญาตเป็นกำเมืองนะครับผมกำไทยนี่รู้สึกจะเจ็บแอลตัวเก่านะครับอูไทยมันแบบให้ชาตินะผมเพราะว่าเฮามันมีเอกลักษณ์เป็นคนเมืองนะครับ
เออ แม่น อู้ไทยและอู้ได้จ้า
ครับผมกำไทยนะครับผมกำถ้าเป็นกำเอ่อต่างภาคเอ่อพวกเราก็จังหวัดสุพรรณเปิ้นก็จะว่าเสียงเหนืออ่านะครับผมแต่ถ้าคนเมืองเนี่ยเปิ้นว่าถ้าอู้นักแล้วมันจะเจ็บแอล
อ่ะ อ่า อ่า
นะครับผมมันจะเจ็บแอลมันจะพะเลิดพะเลิดพะเลิดนะครับอ่านะฮะ
แม่นแม่นค่ะเออเวลาอู้ไทยไปคนเมืองก็จะเอวมันจะบิดไปบิดมานะคะอืม
อ่า ครับผม แล้วก็คนเมืองเขาเนี่ยมันมีเอกลักษณ์เนี่ย
จ้ะ
ก็อย่างที่ว่าเนาะคนสุพรรณก็มีเอกลักษณ์เสียงเหนือ
จ้ะ
คนเมืองอย่างไอ้โจ้เขาเนี่ยอู้กำไทยอย่างใดมันตึงแบบชัด
แม่น
ครับมันเป็น
มันจะมีสำเนียงของเปิ้นเออ
มันเป็นปัญหาว่ามันเป็น ดี เอ็น เอ มันอยู่ในยีนของตัวเก่านะครับผมเขาจะเป็นคนเมืองร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เลยกำไทยเขานี่มันตึงแบบไปเนี่ย
จ้ะ อ่า มันเป็นคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์กันแต่คนเมืองร้อยเปอร์เซ็นต์
แบบไป แบบไปครับผมถ้าใครมีเปื้อนเปื้อนที่เป็นคนทางภาคเหนือนะครับคือเขาอู้ไทยครับมันตึงแบบชัดมันตึงหู
อ่ะ เขาจะจับได้น้อยนึง
มันมันจะมีหันอย่าง
เง มีหันอย่างเออ
มันมีหันอย่างนะนะครับ
ก็บอกมาถูกเหมือนกันอันอย่างนั่นมันคืออย่างมันมีหันอย่าง
อ่า ครับผม แม้แต่ภาษาอังกฤษของเขามันก็มีหันอย่าง
แม่น
นะครับมันจะมาเหมือนภาษาอังกฤษของต้นฉบับนะครับผมอาจจะเหมือนภาษาอังกฤษของคนญี่ปุ่น
แม่นเออ เอ
นะครับอาโตโมะอาเตเตะนี่นะครับอ่านะฮะ
อ เออ มีสำนงสำเนียงไป
อ่ะ สู่เขาจะมาเล่นตลกหรือว่าจะมาอย่างให้ดูนะครับอ่ะตอนนี้นะครับเราไปทำการจีนะฮะนี่นะครับ
เอ อ เรามาลองลอกการบ้านแน
นะนะครับผม
่น้องยงจะลองลอกการบ้าน
จะลอกการบ้านจะลอกการบ้านกระทะจะอี้มีก่อนะครับถามก่อนว่ามีกระทะจะอี้ก่อถ้ามีกระทะจะอี้ก็ได้นะครับแต่ถ้ามามีก็ขอเสียใจโต้ยคน
เออ อ่า จบ
บ้านบนดอยบะมีแสงสีบะมีทีวีบะมีน้ำประปาบะมีขวดที่เขียนว่าลีโอบะมีแฟนตาโซดาเป๊ปซี่นะครับเอ้าอูนักไปติดสิทธิ์ห้องนะครับ
เอ้า อืม ยายเทืองยงเต้นอ้อร้อในป่ามันป่ากล้วยค่ะ
อ่า อ่านะครับผมอ่า อ๋อโอเคขอเพียงคำคำเดียวรักจากเธอเท่านั้นก็พอ
เออ เออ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 
แต่อย่าทำพูดโปรดโอ้โอ้
เออเออ เออ
ไม่ใช่เด็กแล้วนะเออเออเออแบหัวใจออกมาแบหัวใจออกมานะนะฮะ
เดี๋ยวทีบถังหน้า เออ
นี่นะครับ
ยายเตียงบอกว่าคนอนามัยเขามีชุดฟอร์มใส่ค่ะอ่า
นะ อ่านะฮะ เรายังไม่มีชุดฟอร์มนะฮะเดินจนบ่อยไม่ไหวจนแหลกสลายเอาไว้สังคน
เออ
ใจฉัน
เออ
ไม่แน่ไม่นอนจะย่อนเอาไปในโลยาดอง
เออ
เอาละครับผมร้อนแล้วจ้านะฮะ
เหนื่อยด้วย
เหนื่อยมากจีจ้านะโอ้ยเหนื่อย
เออ
นะครับอ้าวจีกล้วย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  อ้าวนะฮะ เหนื่อยจริงๆแค่นะ โอ้ย เหนื่อย <laughs> เอานะครับรอระหว่างรอนะฮะ อีกสี่แกนนะฮะเราก็ทำการนุ่นนิ่นนะครับเพื่อน นี่ครึงนะครับครึงเข้าไปจ้าเพื่อน
แรงไม่ค่อยมีนะ แรงไปเป็นกับเต้นหมดเลย
แรงไปหมดกับเต้นแล้วนะจ๊ะ
เอ อ
โอ้ยเหนื่อยจริงๆนะฮะ โอ
โอ้ยน่า
้ ย พอกินน้ำเลย
นานไปหน่อยก็ไม่พอ
มาแล้วจ้านะครับ
มาจ้ามาจ้า
อ่านะฮะที่หยุดไปสตันไปนะครับผมในภาษาเกมก็เพราะว่าสตันนะครับผม
อ่าฮะ
มันอีทนะครับมันอีท
มัน พัก พักหายใจไว้ก่อนพี่โจ๊ก
หูเลยนะครับผมสังขารนะครับผมเปิงนะครับผมที่กำพาท่านว่าสังขารมันมาแน่เออ
เออ ใช่เออ
ท่านแน่นี่อย่าแพ้น้องป สี่ นะครับเอา
อือฮึอืม
อีทขนาดเลยนะครับเพื่อน
อืม
อ่านะฮะ
ไฟต้องแรงหรือไฟต้องอ่อนพี่โจ๊ก
ตอนนี้อู้บอกออกครับเอ็นอิด
อืม เอาอีท
อิด เอานะฮะควันขโมงชงเชงแบบนี้บอกเลยว่าตรงนี้มันไหม้นะครับโบกหน้าเนี่ย
ไม่แน่แท้แน่นอน
อ่านะ
ทำเสร็จใครกินมันยงถาม
โอ้ย
ว้าว
มันก็ทำแบบอึ้ง
ว้าวอืม
เออนี่โอ้โห
อุ้ย ไม่
ไม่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 
ไม่ไม่นะเออ
โอ้โหนี่เลยครับผมนี่ก็คือปิงทะเลนะฮะจีนะครับเพื่อนๆนี่เป็นเมนูฮิต
ปิ้งทะเลมันต้องดิ้นพี่โจ๊กมันต้องดิ้นเหมือนที่เราเห็นนะ
นี่ปิง อันนี้คือปิงทะเลนี่แม่เนี่ยไปหาท่านระยองพกเงินไปสี่ร้อยเพื่อไปซื้อปิงทะเลไม่มีครับผม
เออ เอ
ไม่มีนะฮะสวัสดีครับคุณไดรฟ์นะฮะ
เออคุณไรซ์สวัสดีค่ะ
อ่า ครับผม วันนี้มากินกล้วยจีบ้านไอโจกับพี่แอนนะครับวันนี้เราจะเลี้ยงกล้วยจีเพื่อนๆนะครับซึ่งกล้วยของเราในวันนี้นะครับได้ครับเป็นกล้วยไต้นะครับนะกล้วยไต้หรือว่ากล้วยน้ำว้านะครับ
ค่ะ อ่า
แต่ที่อู้เสียงคาคาหายหายนี่คืออิดนะครับผมเต้นไปที่นะครับ เขาก็แกะตัวกล้วยนะครับผมออกมาเป็นแกนๆแล้วเขาก็เอามีดนะครับมาเต็กนะครับมาเต็กนะครับผม
กด
ครับเพื่อมันเกิดความแบนๆนะครับผมแล้วก็เอามาจีในกระทะซึ่งในกระทะเขานี่ใส่เนยไปเห็นน้อยหนึ่งนะครับอ่านะครับอ่านะครับต่อไปนะครับเนยยังยังยังมาหาอีทเตือนนะครับ
อืม อืม อ่า อืม
อ่านะครับมันน่าไปเต้นเลยนะครับ
อีกก็คือเนย <laughs> คือมาดูสังขารของเก่าแค่นั้นน่ะเออ
เออนะ อานิจจาวัตสังขารานะฮะอ้าวต่อไปนะฮะเมื่อกล้วยฝั่งนี้สุกนะครับเราก็หยอดตัวของตัวของไอ้อย่างเนี้ยช่วยกันแหละ
งาขาวงาดำนะคะอ่าวันนี้เราจะกินกล้วยปิ้งแบบธัญพืชอ่า
นะครับงาขาวงาดำนะครับ ครับตอนนี้สมองมันแล่นแอน
ค่ะ
อิด
จูนก่อน จูน
ใส่งาเข้าไปนะครับเพื่อนๆงานี่ต้องคั่วนะครับเพื่อนๆนะ
แม่นค่ะมันจะได้หอมนะคะ
นะครับ อ่าโอ้โหใส่งาไปแล้วนี่คือสุดยอดความฟินนันเล่
โอ้โห
เอ อนะครับเอาอยากย้ายบ้านนะครับไปอยู่ไหนครับบ้านสีแดงบ้านแดงคนนี้น่าทักที่สุดแล้วนะครับผมมันครบ่เครื่องนะครับ
อยากย้ายบ้านมาเลยนะคะ อา คุณร้ายบอกว่าแม่สายอากาศหนาวมากเลยครับ
ครับผมอาก็ห่มผ้าหนักๆเลยนะครับผมแล้วห้ามฟังนะครับเพลงของพงษ์สิทธิ์คัมภีร์
ค่ะ อ่า
โรงเรียนของหนูนี่คือมันหนาวฮะให้ฟังอย่างอื่น
โอ้โหยาเยือกเลยยาเยือกเลยอ่า
ให้ฟังอื่นให้ฟังเป็นเพลงที่ว่าเสือสิบเอ็ดตัวเอานะผม
เจียงใหม่ก็หนาวเหมือนกันเราเลยต้องไปใส่เสื้อแอน
หมวกอุ่นนะครับนี่นะครับ
หมวกอุ่นอืม หมวกอุ่นนี่ต้องขอขอบคุณยายเทืองนะคะรู้ว่าบ้านเราอากาศหนาวเออยายเทืองถักมาฮื้อนะคะแล้วเราเป็นคนคอสั้นคอนี่ก็เลยใส่ผมมาฮื้อโต
นะครับ ครับผม อ่านะครับ
อ่าปกปิดนะคะเออ
อ่านี่ครับก็โรยงาไปเพิ่มเติมนะครับผมอ่านะครับสำหรับซีแกนชุดนี้ก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับเพื่อนๆอ่าอันนี้ขอให้น้องยงก่อนเลยนะครับเพราะน้องยงจะต้องไปแหมลายที่อยู่นะครับเดี๋ยวพกไปกินกลางตางก่อนนะครับถ้าเกิดว่าปิกมากินแล้วรู้สึกว่าลำเดี๋ยววนแหมกำหนึ่ง
อือฮึ จ้ะเอาให้น้องยงก่อนเลยน้องยงจะเออให้น้องยงก่อนเลย น้องยงจะต้องเพิ่มพลังก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะเต้นอยู่
ครับ อ่านะฮะ
อ่าเดี๋ยวเต้นเดี๋ยวได้เต้นอยู่หลายคลิปเออ
ทำเป็นไม่เห็นหัวเลียงเลียงแล้วคิดจะเดินผ่านเพราะเขาคนนั้นที่ฉันไม่รู้เป็นใครนะอ่ะบอกก่อนแค่นี้เอาเบาๆก่อนนะครับ
เออ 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 อืม พระรามสองร้อนตับแลบ
เออโถครับแต่ว่าเตียนเจียงใหม่นี่หนาวเลยนะครับพี่เธอครับ
เห็นบอกว่าพยากรณ์อากาศเปิ้ลบอกว่า
สุด
วันที่สิบถึงสิบสามเนี่ยลดอุณหภูมิจะลดลงแหมสามถึงสี่องศาค่ะ
ครับผม เออนะครับ
แล้วก็พอหนาวรอบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะอุ่นขึ้นแล้วเปิ้ลบอกว่าหน้าหนาวปีนี้ทำหน้าที่ได้ดีมาก
ครับอ่า ครับอ่าแล้วตอนนี้นะครับเราก็มีผลิตภัณฑ์นะครับผมจากงานตรุษจีนที่ผ่านมานะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับนี่ก็คือขนมเข่งตากแห้งนะครับผมเพื่อนๆอ่าเราก็เอามาทาเนยเจอี้นะครับผม
ค่ะเอามาอุ่น
แล้วก็วางไปในกระทะนี้นะครับเพื่อนๆนะนะครับอันนี้ไม่ได้ขอโทษนะครับพี่อำนะครับอันนี้หัวใจ
นะคะ อือฮึอืม
หัวใจหัวใจขนมเข่งนะครับอันนี้คือข้าวปุกนะครับเพื่อนๆนะจะเป็นญาติกับขนมเข่งนะครับ
ค่ะ อ่า ทำจากข้าวเหนียวอ่า
อ่า
แต่ว่าขนมเค้กก็ทำจากแป้ง
ครับอ่าทำมาจากแป้ง
อ่า แต่เหมือนกันเออ
ครับแต่ต้องถามยายเทืองเนาะผมว่ายายเทืองเคยทำก่อนนะครับตัวของขนมเข่งนี่นะนะ
อ่าตัวแป้งแป้งขนมเค้กนี่นะเออ
ครับ อร่อยมากเนยเฉยๆก็อร่อยนะครับนะ
อ่าฮะเออ
ก็มันจะเป็นวิธีการทำเป็นการถนอมอาหาร
จ้ะ
ข้าวปุกนี่นะครับเพื่อจะเอาไว้แจกจริงๆแล้วเดิมๆเนี่ยเพื่อจะเอาไปแจกจ่ายกันในช่วงเทศกาลปีใหม่ของชาวชาวดอยอ่า
อืม
ม้ง ลาหู รีซอร์ครับผมกะเหรี่ยงก็จะแยกอย่างนี้นะครับเพราะเป็นข้าวปลุกนะครับเป็นข้าวเหนียวนะครับ
อืม แม่นค่ะ
ผมที่เอามาตำตำตำนะครับตำด้วยโคกใหญ่ๆโคกกระเดื่องใหญ่ๆนะครับ ผมตำตำตำ
อืม
ให้มันเกิดลักษณะเป็นเนื้อเดียวอย่างนี้นะฮะแล้วก็ใส่งาขาว
ค่ะ อ่า
งาขี้ม่อน
อ่า
งาดำเข้าไปนะครับตำตำตำด้วยกันจนเป็นลักษณะ
ใช่ค่ะ ตำต้องเป็นละเอียดเลยนะอ่าให้มันเนียนนะ
จากนะครับผม อ่าให้มันเนียนเป็นเหมือนโมจิไปเลยนะครับแล้วก็เอาไปอ่ากินกันตอนท่านณงานเนี่ยจะร้อน
อ่าฮะ อ่าแต่ก็จะทำเป็นกลมๆอีกก่อน
ๆครับ
แบ่งไว้เป็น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 อันเป็นอันเป็นอันอ่า
ครับสวัสดีครับลูกนอนครับอ่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับอ่านะครับ
อ่า
ช่วงนี้
อาเจกกวนอูมาแล้วค่ะ
สวัสดีครับอาเจกสวัสดีครับนะครับ
อาเจกสวัสดีค่ะ
ผมนี่นะครับอาเจกถึงแม้อาเจกเป็นคนข้างเคียงนะครับ ผมแต่ว่าอาเจกมันมี item อย่างไอโจกับพี่แอนนะครับนี่นะผมอันนี้มันเป็นสินค้าแบบ
อ่า
exclusive นะครับ ผมจากบ้านยายเทืองนะครับอ่าบ้านยายเทืองสตอรี่นะครับ
<laughs> อ่า
ผมนี่นะฮะนี่นะครับ ผม อันนี้เปิ้ลบอกว่านะครับ รักยิ่งกว่าลูกเปิ้ลก็เลยแจกคือ
อืม ไม่รู้ อาเจกจะหันตามไปเรื่องจริงเหรอแม่
เออ ช่วงนี้อาเจกเป็นคนดีพี่แอน
จ้ะ
จะปาเขาไปไหว้ที่ศาลเจ้า
อ๋อ เข้าวัดเข้าวา
ครับผมไอ้โจอ่านชื่อศาลเจ้าแกบอกไม่ออก
อืม
อ่าพูดว่าคิดอ่าอ่าศาลเจ้าโจเนาะไอ้โจของศาลเจ้าโจชิงฉือ
อ๋อ
นะครับ
เออ
เอาเพิ่ม
เป็นเป็นธรรมดาของไอ้โจ๊กนะคะเออ
อ่านะครับผมขนาดชื่อตัวเก่านี่เขียนผิดนะครับ
ของผมไม่มีจริงๆครับ
อ่านะครับอันนี้มันเป็นผลิตภัณฑ์
เออ
exclusive นะครับผมอ่าสำหรับคนพิเศษครับผม
ค่ะเออ ใช่ค่ะเออ
อยู่ในคืนพิเศษรวมนะครับผมอ่าถูกต้อง
ลูกน้องก็หัวเราะเลยนะคะเออ
อ่านะครับอ่านี่นะครับก็ จีเข้าปลุกไปแล้วคุณจะจีกันไปทำไมนะครับ
เออเจกบอกว่าเคยขอให้ถักหัวเกียร์ให้อันหนึ่งแกก็ถักให้จริงแต่สีเหลืองเหลืองพระเลย <laughs> จะได้เห็นเด่นชัดนะคะเจกเออ
ครับก็คืออาเจกนี่เป็นสายอันนี้เพราะว่าสายบุญ
เออ
สายท่องเที่ยวนะจะเอาไปซีชูชาติไปซีอ่าลิซ่าแบ็คพิงก็ได้เนาะ
เออ อ่า ยายเทืองบอกว่าหัวควานอ่าเกียร์แบบบถูก
อ๋อเห็นชัด
เห็นชัดเจนนะคะก็เลยเหลืองไม่หล่อเลยนะคะเออ
นะครับผมอ่านะผมอ่าไปใช่ อี พี เอ็น มันเหมือนกับตลกกำเมืองนะผมอ่าได้ตลกกำเมืองเนี่ยจะมีอยู่ท่อนนึงที่บอกว่านะฮะอ่า
เออ อ่ะ
Siri โปรแกรม
จ้ะ
Siri ในโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะครับก็จะบอกอ่าที่นำทางนะครับว่าอ่าไปทางใดไปทางซ้ายทางขวานะครับแล้วก็บอกว่าให้เลื่อนประคตไปทางเกียร์หนึ่งเอกาอ่านะครับ
อ่ะฮะ อ่า อือฮึ เออเออ แล้ว
เดี๋ยวกลับคืนด้วยนะที่จริงจะที่จริงต้องจำเนื้อเรื่องให้ได้ก่อนถึงจะเล่าให้ได้นะครับแอน
อ๋อ อ่าฮะเออ
ครับ อ่าไอ้ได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 เกยก็ครับนี่นะครับ
ร้องเพลงหน่อยครับเพราะมาก
ครับผมอ่าเอาเพลงอีกดีครับผมอ่าเปิดใจให้ขี้เหล้าแน่เปิดใจให้ขี้เหล้าแน่
อืม
ถ้าทางจะแย่แต่รักจริงกว่าใคร
โอ้โอ้
นะนะปอก่อนนะครับเดี๋ยวก็จะตามไปห้องเองนะครับอ่าตอนนี้อยากจะย้ายสังกัดแอน
<laughs> ไปไหน
ไปอยู่ค่ายไหทองคำ
เออ
อ่า อยากจะมีรถเบนซ์อยากจะมีรถ บี เอ็มป้ายแดง
มันต้องมีชื่อ
มันว่าชื่อว่า
ชื่อนักร้องถ้าเธอเป็นนี่เธอจะเป็นชื่อหยัง
อ่า ไอ้โจ๊กต้องชื่อภาคภูมิไหทองคำ
ทำไมต้องภาคภูมิ
อ่า อ่ะนักฮ้องอยู่ต้องคือแบบแบบชื่อนักฮ้องส่วนใหญ่จะต้องให้มันดูเท่ดูอลังการอ่าภาคภูมินี่หมายว่ายิ่งใหญ่ภูมิใจไปแอนอ่า
เออ อื ม
ภาคภูมิไหทองคำอ่ะเสี่ยประจักษ์ชัยครับถ้าได้ยินไอ้โจ๊กนะครับ live stream อยู่แล้วก็ขาดนักร้องนะครับไอ้โจ๊กสามารถฮ้องได้กู้แนวเลยนะครับผมยกเว้นแนวสนุกนะครับนี่นะฮะ
อืม
อ่า
น้องยงถามใครขี้เหล้า
ใครขี้เหล้านะครับผมขี้เหล้าในที่นี้หมายถึงว่าขี้อู้ขี้จ๋าเล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้กันนะครับอ่านะครับผมพี่แอนจะเป็นคนขี้เหล้านะครับอ่า
อืม อ่า เออ เออ เราขวัญ
แม่ยิงในทางน้องไดด้วยนะครับผมคนตั้งเหนือก็จะมีฉายานะครับว่าแม่ยิงแม่ยางแม่กลางกายหัวอ่าลักษณะคำว่าแม่ยิงแม่ยางแม่กลางกายหัวนี่คืออย่างนะครับเปิ้ลหมายถึงว่าสุภาพสตรีที่รวมกันเป็นกลุ่มก้อนคณะวันๆไม่ทำการทำงานอะไรนะฮะพูดแต่เรื่องชาวบ้านนะครับผมเอากลางไป
เออ อืมอืม อ่า อืม อ่าวันวันกายหัว
เอาวันๆเอากลางไปกายหัวแล้วก็เล่าควันกันนี่นะครับผมนี่ก็คือฉายาของขี้เหล้าของเรานะครับสำหรับพี่แอนนะครับผมอ่านะแม่ยิงแม่ยางแม่กลางกายหัวอ่า
เออ เออ แบบนี้นี่เอง
อ่านะอ่าตอนนี้เขาเข้าปุ๊กเขาก็เซ็ตเรียบร้อยนะเข้าปุกจีครับเอา
นะ
นะครับเขาก็ทำการนะฮะพาน้องออกมานะครับนี่นะเขาทำการนะครับผมขออนุญาตเป็นหมอพรทิพย์อ่ะหมอพรทิพย์เชิญครับผมครับ
ค่ะ เดี๋ยวเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหมอเดี๋ยวหมอขอพาดูหน่อยนะ
ครับผมว่าสีผมหมอนี่เหมาะนะนะครับ
ใช่ค่ะหมอทำมา หลายสำนักนะคะกว่าจะได้แบบนี้นะคะ
ครับ ที่เดียวกับปามี่แต่เจ้าก่อน
ใช่ค่ะ หมอชอบมากเลยนะคะสีนี้มันสีผสมผสานนะคะเออ
อ่า ครับผมเป็นสีน้ำโชค
ใช่ค่ะ
เพราะว่าถ้ามาทำคอนเทนต์ต้องใส่เสื้อสีม่วง
อ่าใช่ค่ะมันต้องมีม่วงนะคะอ่าของหมอหมอหมอชอบม่วงนะคะ
อ่านะครับ ครับผมอย่างอื่นพี่แอนก็ม่วงครับ
อะไรคะ
ปากม่วงครับ
อันนั้นหมอหนาว นั่นหมอหนาวมากนะคะหมออยู่ในห้องเย็นบ่อยนะคะอ่าหมอ
อ่านะครับเดี๋ยวแบบนี้แหละครับสนุกดีนะครับผมใครจะขี้เอานะครับนะครับคำตอบก็มีอยู่นะครับผมแอบเวลาเวลาเราอยู่ที่กล้องกันสองคนนะครับถ้าคนหนึ่งคนใดไปหายไปนะครับผมโปรดจงรู้ไว้นะครับผมเราไปเติมนะครับถ้าเราไปเติมที่มุกเรามันจะมาไหล
อืม อืม
นะนะครับ
เหมือนเติมน้ำมันนะคะเนาะเออ
อ่าแม่นแม่นนะครับแม่นนะครับผม
โอ้โห หมอว่านะ มันเหนียวเหนียวนะพี่โจ๊กอืม
อ่า
โอเค นี
นี่ครับเสร็จ่แล้วนะครับ
เอาใส่ใส่ด้วยกันไหมอ่า เอาใส่ด้วยกันเนาะ
ครับ อ่า
ป๊า อ่า
อ่าแล้วก็คนเฮามันก็ต้องเป็นเพราะว่าภาคเบื้องหน้ากับภาคเบื้องหลังนะครับมันมีภูมินะครับผมเราก็ต้องแซงทำตัวเป็นคนดีอ่าคนดีสี่แผ่นดินนะครับผมเหล้ายาปากปิ้งนี่บอกหูจักนะผมกาเมสุวิชาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ
อ่ะ จ้ะ อ่าฮะ รับมาเหรอ
บรรลับสักคอเลยครับแอนครับผม
ฉันไม่เคยรับเลยนะ
อ่าเอาคริสเตียนยังหูนะครับคริสเตียนยังหูนะครับคริสเตียนก็ใฝ่รู้นะครับผมอ่าเดี๋ยวสักวันก็จะขอไปบวชครับอันไอ้คนตื่นรู้นะครับตื่นรู้นะครับอ่า
เออ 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 ตื่นรู้เออตื่นรู้ว่าฉันไม่เอาเธอ
นะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำการนะครับผมต้มน้ำนะครับผมอ่ะพร้อมกันนะครับเบื้องบนเป็นแผ่นฟ้ากว้างเออเออเบื้องล่างเป็นผาน้ำใส ตัวฉันมีกาน้ำหนึ่งใบ
เออเออ
กับกองฟืนที่วางอยู่เรียงรายอ่าพอก่อนนะครับเดี๋ยว
อ้าวกำลังกำลังจะเคาะแก้ว
มาได้แอนแอดคาราบาวเปิดขยันของห้องนะครับนี่นะถ้าฮ้องเพลงแอดคาราบวมนี่ก็จะไหวอยู่น่านะฮะ
อ๋อ เออเออ จ้ะเออ วันนี้เราจะกินน้ำเพื่อสุขภาพนะคะเอออีกแล้วครับท่าน
ครับผมอ่า ครับท่านนะ วันนี้เรากินน้ำไมโลนะครับเพื่อนๆนะคนอื่นเปิดกินเบียร์ช้างเบียร์ลีโอเบียร์สิงห์แบงค์นะครับงบประมาณบ้านเฮาน้อยนะครับทำคอนเทนต์นะครับ
ค่ะ น้อยบ่น้อยค่ะมีซองเดียวแบ่งกันคนเก่ง แบ่งกันคนเกิงอ่ะพี่โจ๊กไปเกิงนึ่งอืม
อ่าครับผมโอ้ย ครับ ยะถา
เอ่อเอาจีก่อน
วารี
จ้าจี
อ่านะครับผมเขาก็มีการกวาดกวาดกวดน้ำนะครับกวาดกวดน้ำ
เออเออ เออ ขวดน้ำ
ค่ำกว่า
คว่ำขัน
โอ้ยแต่คนลิ้นออกไปนะผมแสดงว่าถ้ามีเอฟเฟกต์อย่างสักอย่างกับตัวยาอย่างบางอย่างนะฮะ
เออ อ่า
อ่ะนะครับแล้วเราก็จะยะถากันต่อไปนะครับผมอ่ายะถา
อ่า กลับไปก่อน
เนาะ อ่า Happy birthday to you
เป่าก่อน
Happy birthday ไอ้คนตื่นรู้มาได้เห็นห้องปิว
เออ
ไอ้ไอ้คนตื่นรู้เลยแอนคนกระแสตอนนี้
เออ
คนตื่นทำมาหันเนาะไอ้พวกบ้าสองคนนี้มันทำอะไรกันเออวันวัน
คือทำ เออพูดอะไรก็พูดไปไม่ลง
โลกเออวันวันก็ไม่ตลกนะหาเรื่องแต่พระแต่เจ้านะครับ
กระโถนตีปากเลย
แต่ออกนะฮะอ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับเมนูค่ำคืน
น้ำอีกหน่อยพี่โจ๊ก
นะครับเมนูค่ำคืนนี้นะครับกับเมนูไมโลแล้วก็กล้วยนะฮะกล้วยปิ้งแบบทับของเรานั่นเองนะครับผม
อ่า
แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับวันนี้ได้นัดเจอไอ้อาร์น้อยนะครับ
ต้องถอดรองเท้าร้องเพลงนะครับจะได้เหมือนปามี่จริงๆ
อ่านะครับผมพี่เอ็นถอดรองเท้าเนี่ยอ่านะครับแล้ววันนี้เราได้ผลิตภัณฑ์นะครับวันนี้ อ้ายพานน้อยนะครับผมนี่นะครับเปิ้ลฝากมานะครับผมที่เป็นนะครับผมใครจะใส่ทำบุญเนี่ยก็มาเลยนะครับตู้เจ้าจะปันปอนนะครับผมอ่า
ใส่บาตร ใส่บาตรนะ
ครับผม นะโม
โอ้นี่ฟัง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 
ตะ อ่านะครับ
สา
อ่าครับผม
ธุ
ธัมมังนะหัสสามิอ่านะผมอ่านะครับ
มา ห้ามรอเลยเหมือนนะเสื้อเหมือน
คว่ำบาตรกันนะครับผมไปก่อนนะครับปัจจัยโยม
อ่ะบะหมี่
ปัจจัยนะครับ
ก็ไม่ใส่ปัจจัย
<laughs> รอเล่นนะครับนะ
อ่าจะบอกก่อนว่าอันได้อย่างมาจากไอ้พาน้อยเนี่ย
วันนี้เขาได้หัวบุ๊กนะครับผมมาจากอ้ายพาน้อยหาอยู่หากินนะครับเผอิญว่าวันนี้ญาติเพื่อจะมานะครับผมทำธุระในตัวเมืองเชียงใหม่
โอ้ มาแล้ว
นะครับแล้วก็เพื่อก็ฝากมานะครับผมกับนี่นะครับหัวบุ๊กนะครับผมซึ่งตอนนี้ยังคิดเมนูหัวบุ๊กที่มาออกเตือนะครับแต่สิ่งที่ไอ้โจ๊กจะทำกับเขา
เออ อ่า เออ เออ
จะปู้ยี่ปู้ยำเขาณจุดนี้ก็คือการหักส่วนติ่งของเขานี่ไปลงปลูกในสวน
จ้ะ อ่า
นะ นะผมแล้วหัวมันนี้เอาจะได้กินได้ห้องครับยายเทืองสตอรี่นะครับทำกันนะจุดนี้
อ่ายายเทืองเคยทำไหมคะอ่า
ครับผมเนี่ยหัวบุ๊กนี้ถ้าผ่ามาแล้วจะมีลักษณะเหมือนเผือกเหมือนมันนะครับผมเราก่อนเคยอยากถามเพื่อนๆว่าเราจะเอาไปแยกอันอย่างกินดีนะครับผม
อ่า จ้ะ ต้องถามว่ามันคันไหม
มาหูเหมือนกันแต่ว่า
แต่ไอ้น้อยบอกว่าเป็นบุกตี้
เดี๋ยวขออนุญาตวางผมน้ำหนัก
ได้ <laughs> แต่ไอ้น้อยบอกว่าเป็นบุกตี้บักคันอ่า แกงได้เหมือนกับ แกงมนุษย์เลยเออ
มีคนถามหาปัจจัยโดยถูกต้องครับผมการดำเนินชีวิตของไอ้โจ๊กนะครับผมต้องการหาปัจจัยเพราะว่าตรงนี้นะครับหัวของเรานี่เป็นหัวที่เขาเรียกว่าหัวเต่านะนะครับมีทรงที่จะเหมือนกับทุกเจ้าเวลาใส่หมวกอุ่น
อ่า อ่า
นะครับผมจะไปหากินนะครับผมวันพรุ่งนี้เราเจอกันที่กาดวโรรสนะครับไอ้โจ๊กจะไปอุ้มบาตรอยู่ที่ฮั่นนะครับผมมา
อ่า แล้วใส่หมูอีไป
ใส่หมวกอีไปแล้วก็เสื้อก็จะประมาณนี้อีนะครับเตี่ยวก็จะเป็นสะดอสีส้มของไอ้โจ๊กที่เคยมีอยู่ฮั่นจะไปใส่นะครับหาปัจจัยเล็กน้อยครับผมอ่านะครับผม
อ่า อ่าเออ จ้ะเออไปทำงานพิเศษ
ไปทำงานพิเศษไปทำงานพาร์ทไทม์นะครับโอ้นะครับดีกะนะครับผมว่าตอนนี้รู้สึกคันหัวงุบงุบนะครับ
อืม อืม เดี๋ยว
บ้าพบหัวงุบงุบนะครับ
อ่า
อ่า
ไปเราก็ต้อง
มา
ชวนเพื่อนๆมากิน
ครับผม
กล้วยหนีบ
อ่านะครับ
กับ ข้าวปุกอ่า
ครับผมอ่าตอนแรกว่าจะทำเล่นๆกับแปดแก่นนะครับผมไปไปมาบอกไหวแล้วดูสภาพแล้วนะครับสี่แก่นกับพอนครับ
แล้วก็หนีบหมดแล้วอ่า
เอาไว้วันพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับผมทำคอนเทนต์ตอนครับอ่า
จ้ะอ่า ค่ะเพื่อใครมาบัตตัน
จ้านะครับ
วันนี้วันพุธก็เจอขนมกรรมกับกล้วยหนีบอ่า
ครับ อ่าแล้วอ่าก่อนลาก่อนจากค่ำคืนนี้นะครับก็ขอฝากทุกคนไว้นะครับผมการนอนฝันหวานนะครับผมเป็นเรื่องของคนที่มีความคิดนะครับผมส่วนฝันสยองนะครับผมเป็นเรื่องของคนที่ชอบดูความหลอนนะครับผมฉะนั้นแล้วขอฝากเลยนะครับกับช่องหลอนๆช่องหนึ่งนะครับน้องกำลังตั้งใจทำนะครับกับช่อง
จ้ะ เออ
หลอนก่อนนอนค่ำคืนพิศวงนะครับตอนนี้น้องได้จัดทีม เอ ไอ ที่เป็นผีเมื่อเขาได้ดูมาได้กอยกันนะครับแต่
หมายถึงว่าคือน่ากลัว
จะแต่ถ้าว่าใครดูแล้วรู้สึกว่านอนเนี่ยมารับเตื้อนะครับผมกลัวนะครับก็เข้าไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากช่องอาเจกนะครับผมอาเจกเก้าศูนย์นะฮะอาเจกกวนอูนะครับผมไปหาสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับผมไปกราบสาธุสาธุสาธุนะครับเราจะได้ร่ำรวยไปด้วยกันนะครับผมส่วนสุดท้ายโค้งสุดท้ายนะครับผมการยังยังจะแย่งชิงพื้นที่สื่ออยู่ระหว่างยายเทิงสตอรี่
อืม ค่ะ ค่ะ
กับคุณยงแฮปปี้แชร์นะครับว่าจะมีเมนูก่อนนอนอย่างนั้นเราได้รับชมกันก่อนนะครับแต่ตอนนี้ยายเทืองได้ปล่อยคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องการทำน้ำปลาหวานไปแล้วไอ้โจ๊กกับพี่แอนก็ยังไม่ได้ดูเตื้อนะครับ
ค่ะ อ่า อ่าไม่ได้ดูยายเทืองท้าชิงตะหลิว
ยังเตื้อ
ควงตะหลิวกับเธอเหรอ
ตะกี้ไปก่อเรื่องไว้ที่ห้องพี่อัญญาอยู่เคลียร์กันสนุกสนานเลยนะครับผมอานะครับก็เลยไม่ได้เข้าไปดูยายเทืองเตื้อนะครับเพราะว่าไอ้โจ๊กกับพี่แอนนี่ทำคนละช่องแต่แต่แต่มาดูของกันและกันนะครับเพราะกลัวว่าอ่ายูทูบจะลงโทษเอานะครับอ่าฉะนั้นแล้วต้องขอฝากด้วยนะครับกับสี่ช่องหันษานี้นะครับผมแต่ถ้าใครยังมีปัญหาอยู่อ่ะ
อ่าฮะ เอ๊ะ
ปัญหาปีกันปัจจัยนะครับ
ชายหาย
อ่าปัจจัยปัจจัยนะครับยังมีปัญหากันอยู่ยังนอนบ่หลับเตื้อนะครับก็จะมีเสียงเพลงฝนตกก่อนนอนนะครับกับช่องน้องลูกหนอน
เอาไม่ใช่ อ่าฮะ เออ
เอ เอส เอ็ม อาร์ นะครับผม
เออ
ประหนึ่งว่าเขานอนอยู่กลางท่ามกลางสายฝนนะครับผม
อ่าฮะ
กับเพลงของอ้ายใหม่ไทยเจตวันครับสมแล้วบอ
ใช่ใช่ใช่
ใจบอมักดีนะฮะเพราะว่าอ้ายใหม่ไทยนะครับเปิดไปฮ้องเพลงท่ามกลางสายฝนนะครับผมก็ไปดูอ้ายใหม่ไทยนะครับโดยใช้เสียงเอฟเฟกต์ของน้องลูกหนอน
โอ้ ย ย่ำตีน อ่า
เอ เอส อาร์ ระหว่างฝนตกนะครับทุกคนจะได้นอนหลับนะครับโอ้สำหรับค่ำคืนนี้
อืม อืม ถ้าใครอยากจะโจ๊ะโจ๊ะอยู่ไปดูอัน เต้นน้องหยงอืม
อ๋อนะครับไปเต้นกับยงแฮปปี้แชร์นะครับอุตส่าห์ลงทุนซื้อวิกผมมา
ป่าป่ากล้วยป่าเผือกป่ามันอ่า
ครับผมอ่านะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับผมอ่าเกาะขอคารามายตัวนะครับเอาไปทานะครับคันไปหมดทั้งตัวแล้วนะครับผม
ไปดูนะคะไปดูน้องยงทรงผมทรงใหม่อ่าเปรี้ยวจี๊ดขนาดไหนนะคะอ่า
อ่านะครับ อ่า แล้วผมอ่า นะครับ ครับผมอ่าแต่ อ่าครับผมอ่านะครับก็จากกันไปกันดีกว่านะครับอยู่มาเมินแล้วครับยื้อเอาไว้ก็สาย
อ่า ไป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 อ่า
อ่าครับผมอ่าครับผมครับสวัสดีครั
อ่าสวัสดีค่ะอันนี้ก็ดีนะครับกินเล่นๆก่อนนอนก็เบาท้องดีอาเจบอกนะคะ
บ ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจ
ขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณน้องยงขอบคุณอาเจขอบคุณยายเทืองนะคะขอบคุณน้องไดรฟ์นะคะ
ฉันคงไม่อาจทำให้เธอกลับมารักฉัน เพราะฉันนั้นเข้ามาทำให้ใจเธอหวั่นไหว
บ๊ายบายค่ะ
รักเขาฉันได้ได้ ฮูฮูฮู